อ่ะโอเคเลิศอ่ะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
เลย เลย
อ่ะ
ถ้าเรายังไม่ขายของขอเพจบอกพี่หน่องว่าเอา iPad มาหน่อยวันนี้เพจอีจันลงข่าวอะไรเรามารายงานข่าวดีกว่า
เออมารายงานข่าวไหมแต่ว่าแต่ว่าถ้าใครเห็น
เออ คนอาจจะอยากคนอาจจะอยากฟังเราเมา
ตะกร้า ตะกร้ายังมีอยู่นะตะกร้ายังมีอยู่ใครเห็นอะไร
เออ พี่พี่แรงขอ iPad
ในตะกร้าอยากให้เราพูดเดี๋ยวเราพูดให้แต่ระหว่างนี้ขอรายงานข่าว
เออขอรายงานข่าว
เอานี่ขอขอก่อนจบนี่เธอกดเพียงปุ่มเดียวปุ่มเดียวปุ๊บ
อุปกรณ์ มาหนิงกดให้ก็ก็เจ๊ถืออันนั้นอยู่ไงมา
กดดูกดเพียงปุ่มเดียวกดเพียงปุ่มเดียวอ้า
อ่านี่
ปุ่มเดียวเปิดเลยเปิดปิดปุ่มในปุ่มเดียว สามร้อยห้าสิบมีสองสีให้เลือกกางได้สองคนสบายๆไม่เกะกะสีน้ำเงินสวยฉันแนะนำสีน้ำเงินใกล้หมดแล้วใคร
ใช่
ไม่หลายคนอ่ะหลายคนคิดว่าแบบว่าทากันแดดแล้วจบไม่ได้นะต้องกางร่มด้วย
อยากได้กดสีน้ำเงิน ไม่จบจ้า
ใช่ทากันแดดอย่างเดียวไม่ได้นะต้องกางร่มช่วย
ใช่
กันฝนกัน ยู วี ร่มทั่วไปอะกันฝนอย่างเดียวไม่กัน ยู วี ราคานี้กันทั้งฝนกันทั้ง ยู วี เอ้า
เอ๊ะแต่กี้มีคนแชร์เพิ่มให้อีกห้าคนค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วย
เออคอมเมนต์ด้วย
สี่ร้อยแชร์ละจะสี่ร้อยแชร์ละ
อยากคุย
เออฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
คอมเมนต์กันมาอยากคุยด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่าข่าวดีกว่า
คุณหนิงสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราอยากรู้ว่า ในฐานะที่แบบเอา พี่เป็นดาราอย่างเงี้ย เหมือน เรามามาช่วยเด็กแบบเนี้ย เรามีความรู้สึก
เสียงเปียไม่เข้าต้องต้องดังเลยเพราะเสียงข้างนอกมันดัง
หนูอยากรู้ว่าอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยมาไลฟ์สดช่วยเด็กช่วยเด็กแบบเนี้ยอยากจะบอกอะไรคนดูบ้างว่าเออว่า วันนี้คนที่ท้ออยู่อะไรอยู่เนี้ยพอเจอเด็กแบบเนี้ยได้กำลังใจยังไงบ้าง
โอ้โหหนิงเป็นคนที่ได้เห็นได้เห็นสิ่งเหล่านี้มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวว่าโอเคเดี๋ยวหนิงมาไลฟ์ให้ก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วอะทางอีจันเองอะเขาก็มีขายสินค้าเหล่านี้อยู่แล้วแต่ช่องทางมันอาจจะเป็นช่องทางแบบ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยจัดงานแล้วก็ขายถูกป่ะคะแล้วก็มีการโปรโมทผ่านผ่านทางแบบเวลามีจัดงานแล้วขายเขาว่ายังไม่ได้ลงในเรื่องของ
อืม
TikTok
ค่ะ
ใช่ไหมคะเราก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรามาช่วยกันทำตรงนี้ดีกว่า
มาไลฟ์ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วนะเราโชคดีมากเลยนะ คือหลายๆคนตอนนี้บางทีกำลังท้อว่าแบบเกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆเรื่องในชีวิตอะแต่เชื่อป่ะเรายังโชคดีนะที่ เขาเรียกว่าของเราอวัยวะแบบทั้งครบสามสิบสอง
ค่ะใช่
เนอะครบสามสิบสองทั้งหมดเด็กพิการซ้ำซ้อนน่ะโดยเฉพาะเด็กพิการทางสมองเนี่ยเป็นอะไรที่มันเหมือนมันเป็น
อืม
mentor อะ คือความแบบ สิ่งที่มันผิดปกติทางสมองอะแต่ร่างกายเขาทุกอย่างมันปกติอะ
ทุกอย่างเจริญเติบโตปกติเลย
มัน คือใครใครไม่เกิดขึ้นใครไม่เห็นน่ะ
กับครอบครัวตัวเองกับลูกตัวเองเนาะ
กับครอบครัวตัวเองไม่รู้คือบางครั้งเขานั่งนั่งอยู่เขากรี๊ดเขาอาละวาดโดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าตัวเขาเป็นอะไรอ่ะคือเขาไม่สามารถจะสื่อสารหรือจะบอกได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันไม่สบายนะฉันปวดหัวนะฉัน
ใช่
ฉันอึดอัดตัวฉันปวดท้องนะแล้วมันอยู่
สื่อสารไม่ได้
มาแล้วให้ดูในตะกร้าได้เลย
โอ้ยทุกคน TikTok น่ารักมาก
ทำไม
TikTok ให้คูปอง
อุ้ย TikTok ให้คูปอง
วันนี้อีติ๊กทำดีฉันจะสรรเสริญเยินยออีติ๊กวันนี้หลังจากที่ฉันจะด่าอีติ๊กทุกวัน อีติ๊กให้คูปอง TikTok ให้คูปองมาน่ารักมากโทรไปขอเป็นพิเศษเลยอ่ะ
<laughs> วันนี้ได้คูปอง ขอบคุณนะขอบคุณนะ TikTok
ขอบคุณค่ะวันนี้ฉันรักอีติ๊ก วันนี้ฉันรักอีติ๊กฉันบอกเลย
อ่า ให้คูปองกดเลยใครเข้าใครได้เท่าไหร่ไหนคอมเมนต์มาบอก
เออวันนี้อีติ๊กน่ารักอีติ๊กทำดีปกติปกติอีติ๊กชั่วชั่ว
ไม่น่ารักหรอปกติ
อีติ๊กไม่น่ารักเลย
ทำไมอ่ะปกติเป็นไง
อีติ๊กต้องให้คนแชร์เยอะๆอีติ๊กต้องให้คนคอมเมนต์บางทีอีติ๊กก็ปิดกั้น feed
ปิดกั้น
ปิดกั้นอีติ๊กไม่น่ารักพูดผิดพูดผิดนิดเดียวอีติ๊กก็
วันนี้ติ๊กไม่ปิดกั้น ก็ปิว <laughs> แต่อันนี้อีติ๊กไม่เราพูดผิดหลายอย่างอีติ๊กไม่ว่าเราเลย
ก็แบนเราเออ ไม่รู้หรือว่าจริงๆแล้วมันว่าไปเรียบร้อยแล้วไงไม่รู้ไง
เราไม่รู้เรื่องหรอ
เพราะเรากำลังเรากำลังทะเลาะกับ เอ ไอ ไง
อ่าทะเลาะ
เหมือนเราเหมือนคนบ้าทะเลาะกับ เอ ไอ ไง
กระเป๋าเมื่อกี้
จ้ะ
TikTok ลดให้เหลือร้อยสิบเก้าบาท
อุ้ย
TikTok ลดให้เหลือร้อยหกสิบเก้าบาท
ตอนนี้เหรอเอาอันนี้อันนี้เธอ
ราคาดีมากคุณแม่
อ่ากดเลย
ราคาดีมากราคาดีมากมีสี่สี
ดีมาก อ่าตอนแรกจะได้เป็นหน้าแบบนี้จะได้เป็นหน้าแบบนี้
มีทั้งหมดสี่สีอ่ะเธอ
จะได้หน้าแบบนี้
พับพับแล้วอ่ะเหลืออันเท่านี้นี่เหลืออันเท่านี้
ขอบคุณยายแฟก สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย พี เค ภูวิลล่าฝากกดแชร์ให้หนิงด้วยได้ไหมคะสัก
ได้ลูก
ยี่สิบสามสิบ แชร์นะคะ
ตอนนี้สี่ร้อยแชร์แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากกดแชร์ให้สัก ยี่สิบสามสิบ แชร์ได้ไหมคะฝากกดหัวใจฝากกดเข้ามาคุยกันแล้วถ้าใครอุดหนุนได้ก็อุดหนุนตะกร้าบุญทุกตะกร้านะคะ สี่ร้อยแชร์ขอบคุณค่ะ
ถุงใบเนี้ยถุงใบเนี้ยลายทั้งหมดเนี่ยถูกวาดมาจากน้องๆเด็กพิเศษที่เรากำลังจะช่วยเขาเนี่ยแหละ
น้องๆเด็กพิเศษที่เรากำลังช่วยเขาใช่ รายการในสินค้าไลฟ์นี้นะคะ ขึ้นอยู่ทั้งหมดนี้เลยนะคะดูลายดิ
เธอดูลายอ่ะเธอดูลายเธอดูลาย
นี่คือสิ่งที่เด็กพิเศษ ทำ
ทำ วาด
วาด เนาะ
มันทรงคุณค่ามากบอกเลย
จริงมันทรงคุณค่ามากคือถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถช่วยได้นะเราก็กดแชร์นะเราก็ช่วยกันกดแชร์นะ
มีหลายสี เหลือ
การกดทุกแชร์ได้บุญนะคะ
TikTok ให้เหลืออะไร
เหลือร้อยหกสิบเก้าบาท
ร้อยหกสิบเก้าเธอใครซื้อไปก่อนเสียใจด้วยนะซื้ออีกใบหนึ่งเร็วจะได้คุ้ม
เธอ ไม่เป็นไร ถือว่าทำบุญ
จะได้คุ้ม
ซื้อไปก่อนก็ถือว่าทำบุญนะ
ซื้อสองใบเลยเฉลี่ยกัน
กดกด TikTok หนูด้วยนะคะกดตะกร้ากันด้วยนะคะ
มีอ่ะมีทั้งหมดสี่สีเหรอลูก
ฝากเข้าไปกดแชร์กันด้วยนะคะ
มีอันนี้ด้วยอันนี้สีเทา
อันนี้สีเทา
นี่สีเทา อันนี้สีเขียว
พี่หน่องพี่หน่องอันนี้เก็บก็ได้ค่ะ
อ่ะแล้วก็อันนี้สีขาวแล้วก็สีเหลืองนะทุกคน
ขอบคุณห้าสามสามสามค่ะที่ช่วยกดแชร์นะคะมีใครกดแชร์ให้เราอีก
อุ้ยอุ้ยขอบคุณฝากกดแชร์กดกดหัวใจให้พี่หนิงด้วยนะลูก
ขอบคุณคุณแวนนะคะที่ช่วยกดแชร์ค่ะขอบคุณค่ะ
และอันเนี้ยเวลาเราไปซื้อของอ่ะเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเราไม่ต้องใช้ถุงอะเราเราเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ถุงเราถูกไหมเราก็พกอันนี้ไว้เนี่ยพับมาเหลืออันเท่านี้ใช่ไหมเราก็พกไว้ในรถไว้ในกระเป๋าซึ่งมันไม่เกะกะพื้นที่เลยพอกางออกมาแล้วมันใหญ่เท่านี้ดูดิ แล้วใช้ได้ยาวนานไม่ได้ใช้ครั้งเดียวพังนะ
ใช่ใช้ได้ยาวนานมากไม่ได้ใช้ได้ครั้งเดียวนะ
รับน้ำหนักได้เยอะมากบอกเลย อ่ะเดี๋ยวลองกระชากเดี๋ยวฉันจะลองกระชาก
มาพี่แหม่มเราลองมาเล่นละครกันสักฉากหนึ่งดีกว่า
อะไรดีคะ
นี่ไง
เป็นต่อเป็นต่อได้เป็นต่อ
เราเรามาแย่งกระเป๋ากัน
อ่ะมาแย่งกระเป๋าแป๊บนึงนะ
กดเพจอีจันเลย มาทุกคนมาดูทำการแสดงสด
อันนี้เธอคุณหญิงคะ
ทำไมคะ
ฉันได้กระเป๋ามาเป็นกระเป๋า Limited Edition นะคะ จากน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษเขาวาดให้ดิฉันค่ะ
เอาบทตัวร้ายทั้งคู่นะขี้ฉา
อันนี้เป็นกระเป๋าที่หาซื้อได้ยากมากถ้าเกิดหมดแล้วพวกเธอก็อาจจะไม่ได้มีเป็นที่ครอบครองอีกต่อไป
หนูเป็นคนที่ งั้นเอามาเป็นของฉัน
อุ๊ย ไม่ได้มันคือของฉัน
มันของฉัน
ของฉัน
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 กระชากกระชากกระชากไม่ขาด
ของฉัน ไม่ขาด
เธอ
นี่ทำทุกอย่างแล้วนะทุกคน
แข็งแรง
นี่แหละพี่นางร้ายเขาบอก
เออเนี่ยแหละ
ไม่ขาดมันแข็งแรงแม่
เนี่ยแหละ เออเนี่ยแหละ แล้วก็
เลิศ นางร้าย
ไม่ถ้าเป็นนางเอกก็ซับน้ำตา หยดน้ำตาติ๋งติ๋ง
แย่งแย่งเพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปแล้วร้องไห้
เพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปแล้วร้องไห้นะเออ
อ่ะตอนนี้ TikTok ให้คูปองให้คูปอง
ใช่
รีบกดก่อนคูปองจะหมดนะแม่แม่
รีบกดก่อนคูปองจะหมด
เก้าบาท
ฉันผู้เป็นได้ทุกอย่างกดเลยนะลูกฉันผู้เป็นได้ทุกอย่างเอาไปทุกสีเชื่อแม่
เออ ใช่ชาเขียวปั่นกดแชร์ให้แม่ห้าร้อยแชร์เร็วด่วนเลยไฟเฟ
อีกหน่อยพอหมดแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นของที่แบบหาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
ใช่ชีวิตจริงเป็นนางเอกใช่ขนมชีวิตจริงหนูเป็นนางเอกค่ะ
หาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เธอไม่สามารถหาซื้อที่ไหนได้อีกถ้าเกิดหมดแล้วก็คือหมดแล้ว มันเป็นแบบคอลเลกชัน
ขอบคุณคุณสวัสดีค่ะช่วยแชร์ไลฟ์ให้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลดราคาเหลือสองร้อยยี่สิบบาท
ลดเหลือสองร้อยยี่สิบ
ว้าย ล่ม ฉันฉันฉันชอบเชียร์ล่มมากฉันชอบล่มเธอ
เหลือสองร้อยยี่สิบเร็วกดกดไลค์กดแชร์เร็วกดตะกร้าด้วย
ลายให้ดูลายให้ดูลายล่ม
ดูลายล่ม
ดูลายอ่ะดูลายล่มเธอลายพวกเนี้ยลายพวกเนี้ยเป็นลายที่
ดูลาย
น้องๆเด็กๆเป็นคนวาด น้องๆเด็กๆเป็นคนวาดน้องๆเด็กพิเศษวาดเองจ้ะ
ใครจะเชื่อ
และเป็นล่มที่ไม่ใช่เล็กนะล่มใหญ่นะเนี่ยอยู่ได้สองคนสบายๆ
แข็งแรงนะแม่
และแข็งแรงมากและเป็นล่มออโต้ ยู วี ด้วยและกันฝน่
ใช
ซื้ออันเดียวจบกันฝนกันแดดใช้อันเดียวเธอรู้เปล่าว่า
คือลายน่ารักมาก
ลูกปกติทั่วไปอ่ะร่มกันฝนไม่กันแดดนะ ราคาเนี้ยเออก็หกห้าถูกว่าก็แพง แต่อันเนี้ยราคาเท่านี้ตตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ TikTok ให้จาก สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยยี่สิบ
เหลือ สามร้อยยี่สิบ เธอฉันเชียร์สีฉัน
ส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยไม่เสียตังค์
พี่แหม่มเชียร์สีน้ำเงินใช่ป่ะ
ใช่พี่ชอบสีน้ำเงินมีสองสีขาวกับน้ำเงินนี่พับไปเหลือเท่านี้พับพับไปเหลือเท่านี้
หนูชอบสีขาวมากเอาสีขาวมาเปิดไหม
มาสีขาวไม่พับสีขาวนี่อยู่นี่พี่แหม่ม
นี่
ไม่ไม่ไม่จะเอาให้ดูว่าพับแล้วเหลือเท่านี้
ครับแล้วเดี๋ยวเท่านี้
เธอ เธอดูพกใส่กระเป๋า พับแล้วเหลือเท่านี้เลย
แล้วดูลายให้ดูลาย
พกพา
ลายลายแบบ
ลายเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่เป็นสีน้ำเงินกับสีขาว ฉันเป็นคนแบบว่าชอบ